มือก็แค่สองข้าง เหนื่อยบ้างก็พักบ้าง จะไปแบกทุกอย่างมันไม่ไหวหรอกโยม จริงๆนะ การที่เราได้มีพระรัตนตรัยอยู่กับใจเสมอ พระพุทธเจ้าสอนให้เห็นความจริง ว่าให้พิจารณาถึงเหตุเถิด ว่าวันนี้เรากำลังสร้างเหตุอย่างใด อนาคตผลจะเกิดตามเหตุที่เราสร้างในปัจจุบัน และปัจจุบันที่เรากำลังเจอผล ก็เกิดจากเหตุที่เราสร้างเองจากอดีต ฉะนั้นทำใจเถอะ ถ้าวันนี้พยายามทำดี แต่มันก็ยังไม่ได้ดีเสียที ก็อาจจะมีเหตุจากอดีตมาส่งผลให้ยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่มันไม่ตายก็ดีแล้ว ไม่เจ็บหนักก็ดีแล้ว แค่นิดๆหน่อยๆก็อาจจะยังดีกว่าที่จะเจ็บหนัก ฉะนั้นคิดในแง่ดีก็จะดีกว่า เหนื่อยก็พัก หนักก็วาง ก็มือมีแค่สองข้าง จะไปแบกทุกอย่างก็ไม่ไหวหรอกโยม